พี่ๆนักตกปลาและน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนออุปกรณ์ตกปลาทะเลนะครับ เป็นพวกสายช็อคครับ สายช็อค lead ฟลูโรคาร์บอน แปดสิบ ปอนด์ ใช้ตกปลาทะเลได้ครับ แล้วก็มีหลายอย่างครับ หกสิบ ปอนด์ เจ็ดสิบ ปอนด์ แล้วแต่ขนาดสายครับ แล้วก็มีตัวเบ็ด ตัวเบ็ด อิมาสึครับ ของ ยี่ห้อกามานะครับ ใช้ดีครับ ตั้งแต่เบอร์ สิบสาม สิบห้า แล้วก็ สิบสี่ ก็มีครับ ใช้ดีมากครับ สายเป็นถ้าเป็นสายเมน สายเมนก็ใช้เป็น ถ้าตกปลาทะเลก็ใช้เป็นสัก ร้อยปอนด์ ถึงร้อยยี่สิบ หรือว่า สี่สิบห้าสิบ ปอนด์ก็ได้ครับ แต่ วันนี้ ไม่มีของของหมดครับ เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดอีกยี่ห้อหนึ่งตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้เกี่ยวกับพวก ตกหมึก ออกทะเลมีเยอะครับ มีหลายอย่างฮะ มีโยเยอะมาก แล้วก็สายสลิง ใช้สำหรับตกปลาสากหรือปลาอินทรีก็ต้องใช้ต่อเป็นสายหน้าเหมือนกัน สายเมนก็ ต้องอย่างน้อยก็ต้องมีถึง สามสิบ ปอนด์ สี่สิบ ปอนด์ขึ้นไปครับผม ก็ถึงจะใช้ได้ดี แล้วก็ตะกั่ว เรื่องตะกั่วก็มีตั้งแต่ สามสิบ กรัมยันครึ่งโล ยังลูกก็สองโลก็มีครับ ใช้ดีมาก คือของมันต้องมีครับ ถ้าเราไม่ไม่มีก็ไม่ไม่ได้ใช้มัน นะครับ ต้องต้องมีนะครับ ออกทะเล ขอบคุณครับผม